Play the TikTok live for this is
He
probably
He said.
five time now.
อืม
Only five times, which I have no idea what I'm doing, but it's make me feel happy.
He said.
Oh my god 10,000 คนดูพี่เสก อยู่
He said.
10,000 people.
Everyone say you are Thailand rock number one superstar
อืม
ใช่ไหม Rock
No, I'm not number one. I'm just a rock and roll star. I'm just a rock star who sing a song and make people happy.
Everyone say, everyone say.
I'm not number one. A lot of people is better than me.
But you are the legend. พี่เสก you are legend, yeah.
Okay. Thank you very much.
พี่เสกเป็น legend, yeah.
Thank you very much.
<laughs> Yes, sir.
师傅，你的英 语好吗？你能听懂吗？
Thank you, sir. <laughs>
英语好不好？
โอ้ยใครส่ง love you มาเต็มเลย
他们说他 是以前很有名的泰国明星，
อันนี้มันต้องเป็น5,000ค่ะ เราต้องเข้า challenge ให้ได้ขอคะแนน 5,000ค่ะทุกคน
非常有名的明星，
อ่ะขอคะแนน
是男的歌手。
คะแนน 5,000ค่ะทุกคน
5,000ของพี่มีมาหมื่นกว่าคะแนนแล้วเนี่ยพิงกี้
ใช่แต่ว่าเราต้องเข้า challenge ให้ได้ เราจะได้คูณ2นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตรงไหนจ้าตรงไหนอ่ะ
อีกนิดค่ะตรงสีแดงๆเห็นไหมคะ สีแดงๆ มันจะเป็น
โอ้ได้แล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เกือบ 5,000แล้ว
ไม่ได้ โอเค เราต้องเข้า challenge ให้ได้ เราจะได้คูณ 2
Couldn't reach the target.
Thank you พี่ซิงขอบคุณค่ะพี่ซิง
ทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว
Thank you
ทุกคนเร็ว ทุกคนเร็ว
จ้า
ขอชนะ
ขอบคุณค่ะพี่ซิง
เขาจะเล่นกันสามตาค่ะพี่เสกก็คือ best of three ใช่
อ่ะ โอเค
เขาชนะแล้วเราต้องชนะอันนี้เราจะได้ไปแข่งรอบสุดท้ายค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะงั้นเราต้องชนะนะ
ใช่ค่ะ เราต้องชนะ
ให้พี่ทำอะไรจ๊ะ
พี่นั่งหลอดอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวคนช่วย พี่เสกนั่งนั่งนั่งบอกว่า
ก็ได้
tap ใจไปค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ ทุกคนรู้ว่า ทุกคนรู้
แทบหัวใจใช่ไหมกดหัวใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจใช่ค่ะ tap หน้าจอ
ขอให้ทุกคนกดหัวใจให้หน่อยนะจ๊ะตอนนี้
เออ
ตอนนี้หัวใจพี่มีอยู่3,400,000แล้วอ่ะ
โอ้โหสาม tap 3 ล้าน
3,400,000 หัวใจจริงๆใช่จ้ะ
3 ล้านใจ ว้าวแสดงว่าเขา tap เก่งมากเลยค่ะ
อืม I have 3 million
ว้าว
哦，直播间吗？
point four
พี่เสกต้องมีนางฟ้า
3.4 million 3.6 million heart already.
ว้าว
Back up.
ว้าว
Because I have no idea.
Thank you.
ทุกคนอัญเชิญเทพและอัญเชิญนางฟ้ามาลงห้องพี่เสกโดยด่วนค่ะ ตอนนี้ค่ะ ขออัญเชิญ
Congratulations.
นางฟ้า เดี๋ยวค่อยเล่า ให้พี่เสกฟังแล้วกันเนาะ
Thank you, Kong. Thank you, Pico.
เออ เอาเรื่องเดี๋ยวพี่เสกก็จะมีนางฟ้าเต็มเลยอะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่เสกคงงงอะ
อ๋อเลยเอาเลย
Always my
MVP อะค่ะพี่เสก
fear is
อะไรจ้าพิงกี้
MVP ก็คือนางฟ้าเราเรียกว่านางฟ้าหรือว่า
MVP ใช่ไหม
คนที่เขามา top spender ห้องอะว่างั้นเถอะ
ขอให้นางฟ้ามาเป็น top spender ที่ห้องพิเศษนะจ๊ะ
听不懂。
พี่เสกเป็นนักเรียนที่ดีมาก มานอนสอนง่ายมาก
พิงกี้รู้ป่ะตอนนี้พี่มีหัวใจ4 ล้านแล้วขึ้นเร็วมากเลยดัดดูสิลูก
You are the เขาเรียกว่ามา
4ล้านหัวใจแล้วอ่ะ
พี่ เสกคือมามืด
Thank you, JOBLATPO so much.
PK รู้ป่ะ พี่เสกจะเข้ามาในลีก
ได้
A1 เร็วๆนี้แหละ พรุ่งนี้แหละหนูว่า
ทิ้งเมาเหรอ พี่ไม่เคยเล่นนะสิพี่ไม่รู้
ใช่ พี่น่าจะอยู่ C ลีก B หรือ C เนี่ย B มั้ง